ท่านประธานคะดิฉันสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงค่ะท่านประธาน
เชิญฮะเชิญฮะเชิญ
ค่ะจากเมื่อสักครู่ค่ะที่ท่านผู้อภิปรายท่านการุณพลค่ะได้อภิปรายพาดพิงถึงดิฉันดิฉันก็นั่งฟังจนจบค่ะเพื่อที่ให้เกียรติท่านไม่ขัดจังหวะในการอภิปรายของท่านค่ะก็ต้องขอบพระคุณท่านจริงๆนะคะที่ได้หยิบยกเรื่องราวของดิฉันขึ้นมาทำให้ดิฉันรู้ว่าดิฉันก็สำคัญเหมือนกันนะคะก็ต้องบอกค่ะว่าดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเขตนะคะท่านการุณพลผู้อภิปรายเมื่อสักครู่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อท่านจะไม่ทราบเลยค่ะว่าการที่เราเป็นผู้แทนของชาวบ้านเป็นผู้แทนของราษฎรเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน ถ้าท่านได้ติดตามช่องทางทางโซเชียลของดิฉันนะคะชื่อเพจสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภค่ะฝากทุกท่านติดตามด้วยค่ะท่านจะเห็นว่าดิฉันพยายามเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนอยู่กับพี่น้องประชาชนทุกช่วงอายุทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดจนตายค่ะทุกสถานการณ์ซึ่งช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงฤดูกาลลงนาพี่น้องประชาชนเริ่มลงนาหว่านข้าวหรือดำนานะคะดิฉันจึงเห็นว่าปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะใช้เมล็ดพันธุ์เดิมๆเมล็ดพันธุ์เก่าๆทำให้พืชผลของพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ประสิทธิภาพมากที่ควรดิฉันจึงเห็นว่าทางกรมการข้าวค่ะมีนโยบายดีๆคือการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ได้ลงทะเบียนกับกรมการข้าวกระทรวงเกษตรค่ะแต่ว่าเมื่อให้พี่น้องเกษตรกรไปติดต่อในการซื้อหรือประสานงานเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับประชาชนค่ะดิฉันก็เลยเป็นตัวกลางค่ะในการช่วยประสานงานนำเอาข่าวดีๆไม่ว่าจะกระทรวงไหนก็ตามแต่ค่ะออกมาบอกพี่น้องประชาชนเอะอะฉันก็จะขึ้นมาพูดแล้วค่ะดิฉันพยายามที่จะวุ่นวายกับพี่น้องประชาชนตลอดค่ะวุ่นวายในที่นี้คือสิ่งใดดีดิฉันพูดค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องดีๆมาแจ้งค่ะดิฉันก็จะพูดแบบนี้นะคะเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะดิฉันมาแจ้งว่าพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรมีนโยบายดีๆคือการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อปรับปรุงพันธุ์แต่เมื่อบอกชาวบ้านไปค่ะชาวบ้านก็ไม่รู้ช่องทางและก็ สิ่งที่ต้องแลกคือจะต้องซื้อเงินของชาวบ้านแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบางทีเงิน100เงิน200 300ของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบางคนก็มองว่าน้อยแต่บางคนไม่มีค่ะแต่ดิฉันจึงเป็นตัวกลางค่ะเป็นตัวกลางที่จะช่วยเหลือแล้วก็คิดคิดคิดค่ะว่าจะทำยังไงดีให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวก็คิดได้ค่ะว่าถ้าพี่น้องไม่มีเงินแต่พี่น้องมีเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในยุ้งฉางอยู่แล้วเนี่ยเอามาแลกได้ไหมเพราะปัจจุบันนี้ราคาข้าวมันก็มีตามตลาดอยู่แล้วราคาปัจจุบันก็ข้าวเปลือกก็8 บาท 9 บาทถ้าเอามานำมาแลกในราคาสัดส่วนที่เท่ากันแล้วแลกพันธุ์ข้าว1กระสอบในกระสอบละ25กิโลสอบละ100 200เนี่ยได้ไหมซึ่งมันราคามันก็ตรงกันค่ะ ตรงกันดิฉันก็เลยว่าอะถ้าแบบนี้จะได้ไหมดิฉันก็ปรึกษากับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวกับโครงการนี้โดยตรงคือกรมการข้าวก่อนที่ดิฉันจะทำอะไรค่ะดิฉันรอบคอบค่ะไตร่ตรองอย่างดีเพราะว่ากว่าจะได้มาเป็นผู้แทนนี้มันไม่ได้ง่ายค่ะ ก็คือสุดท้ายค่ะดิฉันก็อยากจะยืนยันค่ะว่าสิ่งที่ดิฉันได้ทำลงไปเนี่ยเป็นเจตนาดีที่ดิฉันอยากจะทำให้พี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็อยากจะฝากท่านค่ะว่า ถ้าเกิดสิ่งใดดีๆเนี่ยค่ะเราในฐานะของผู้แทนเหมือนกันก็ควรที่จะสนับสนุนเพื่อให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะถ้าเกิดสิ่งใดดีก็ช่วยกันเถอะค่ะสนับสนุนเถอะอย่าหาทางจับผิดกันเลยนะคะ และก็ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งค่ะสุดท้ายค่ะนี่ไม่ใช่การแจกค่ะแต่ว่าดิฉันเป็นตัวกลางในการประสานงานระหว่างกรมการข้าวกับพี่น้องประชาชนค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ